เสียงเดือดผุดๆจากหม้อชาบูฟังแล้วมีความสุขเนาะ ลุย อือหือ อือ อืม อือ วันนี้เราจะมากินทงคตสึฮอตพอตกันค่ะ น้ำซุปกระดูกหมูเคี่ยวพร้อมเส้นมันหนึบ แถมน้ำจิ้มงามาในซองด้วยนะคะ ทงคตสึฮอตพอตทำง่ายๆนะคะ แค่ฉีกซอง นี่ ในนี้เขาจะมีเห็ดหูหนูกับฟองเต้าหู้ด้วยนะ แล้วก็มีเส้นมันหนึบ แล้วก็ฟองเต้าหู้ เยอะนะว่าไม่ได้ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามากินกันเลยจ้า พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ซอสทงคตสึที่เขาเตรียมไว้ให้ลงไปค่ะ โอ้ เขาให้มาเยอะเลยนะ เข้มข้นแน่ๆ กลิ่นหอมตีขึ้นมาแล้วค่ะ พอใส่ลงไปนะจากน้ำใสๆน้ำมันจะสีขาวขุ่น พอน้ำซุปเราได้ที่เราก็ใส่เครื่องเคียงที่เขาเตรียมไว้ให้ลงไปค่ะ ใส่ฟองเต้าหู้กับเห็ดหูหนูลงไปด้วย อันนี้มีมาให้ในเซตเลยนะ หลังจากนั้นเราจะใส่เส้นมันหนึบลงไปต้มค่ะ เส้นจะเป็นอย่างนี้นะ ใส่ลงไปเลยจ้า ถ้าเกิดมันสุกแล้วมันจะใสๆเนาะ ใส่ของทุกอย่างลงไปนะ เต็มหม้อพอดี นี่ต้มแป๊บเดียวเส้นมันเริ่มอ่อนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ เสียงเดือดผุดๆจากหม้อชาบูฟังแล้วมีความสุขเนาะ วุ้นเส้นของเราเริ่มสุกแล้วเห็นไหมอุ้ย หิวแล้วอะ เดี๋ยวขอชิมฟองเต้าหู้ของเขาก่อน นี่นะจิ้มน้ำจิ้มที่เขาให้มานะ ลุย อือหือ อร่อย โอ้โหเส้นมันหนึบ เส้นมันหนึบ หนึบสมชื่อ อืม ดูเส้น จิ้มลงไปเลยจ้า เส้นมันหนึบยั่วๆ อืม เส้นเขาดีอ่ะ เส้นเขาดี หนึบ อร่อย ไป ต่อด้วยเห็ดหูหนูค่ะ เฮ้ย ซองเดียวเอาอยู่ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ รากบัวปะ เขามีมาให้ในซองนะเป็นเครื่องเคียง อืม ฟิน กินชาบูคนเดียวที่บ้านยังไงให้ฟิน อืม เส้นอย่างยาวอะกินยังไงวะเนี่ย อืม มาฟองเต้าหู้มา ฟองเต้าหู้ต้องเข้าแล้ว สนใจสินค้ากดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้นะ ของดีบอกต่อโคตรอร่อย